กล่าวขอโทษล่วงหน้าหากมีการผิดพลาดประการใดในการพากย์การตัดต่อหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะคะ ขาของข้ายังรอได้แต่คนในเมืองคงรอไม่ได้แล้ว คุณชายเจียวก็คิดเช่นกันใช่ไหม ขอรับขอบคุณท่านอ๋องจินที่ให้โอกาสข้า ท่านไม่กลัวเขาจะติดโรคด้วยเหรอ ความเสี่ยงมักมาคู่กับโอกาส นี่ไม่เพียงแต่เป็นบันไดที่นำเขาสู่ความสำเร็จแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของพ่อเจ้าด้วย เจ้าไม่รู้หรือว่าการแขวนธงดำเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อให้รู้ว่าในเมืองเกิดโรคระบาดไม่อนุญาตให้คนเข้าออกเมือง ข้าเป็นหมอข้าได้รับคำสั่งจากท่านอ๋องจินให้มาพบท่านเจ้าเมือง เจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อนข้าจะไปแจ้งเจ้าเมือง ในเมือง คุณชายคุณคุกเข่ามานานมากแล้วนะ ข้าหนีออกมาจากเมืองหลวงข้ายอมรับการลงโทษทุกอย่างแต่ว่าขณะนี้ข้างนอกเกิดโรคระบาดกำลังรุนแรง ท่านพ่อก็ยังบาดเจ็บอยู่เรื่องแจกจ่ายอาหารเสบียงให้คนใช้ไปทำก็พอแล้วทำไมท่านพ่อต้องจัดการเองด้วยถ้าท่านพ่อยืนยันที่จะทำเช่นนี้ลูกยินดีที่จะไปแทน เจ้า เจ้าว่าไงนะ ท่านอ๋องจินส่งคนมาเหรอ ท่านเจ้าเมืองกำลังปรึกษาหารือกันอยู่ คุณชายเจียวมากับข้า ไม่เห็นมีคนสัญจรไปมาและบ้านช่องก็ปิดเงียบ ไม่ทราบว่าประชาชนไปไหนกันหมด ผู้ป่วยที่ติดโรคระบาดถูกนำตัวไปรักษาทางทิศใต้ทั้งหมด ส่วนคนที่ไม่ติดโรคก็อยู่ในบ้านสิ แล้วต้นตอของโรคข้าจะไปรู้ได้ยังไงถึงแล้ว เอาปิดปากแล้วเข้าไปสิ คุณชายเจียวสินะเชิญด้านนี้ ใต้เท้าบอกว่าการไปรักษาแนวหน้าจะติดเชื้อได้ง่ายจึงขอให้คุณชายเจียวดูแลคุณหนูอยู่ที่นี่ดีกว่า หมายความว่าไม่อยากพบข้าเหรอ ช่วยด้วยคุณหนูอ้วกเป็นเลือดอีกแล้ว คุณชายเจียวมาพอดีเลยมาช่วยดูแลอาการคุณหนูหน่อยขอรับ ซื้อยาให้คุณหนูทานตามที่เขียนในใบสั่งยาไปก่อน รอให้นางฟื้นตัวดีขึ้นกว่านี้ แล้วค่อยทำการฝังเข็ม เจ้าค่ะ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ขอบคุณหมอเจียวมากเลยเจ้าค่ะ พวกนางออกไปหมดแล้ว คุณหนูหลี่ มีอะไรพูดก็พูดมาเถอะ เจ้าเป็นหมอที่ท่านอ๋องจิ้นส่งมาสินะ เส้นนั้นเจ้าก็ไม่ควรอยู่ที่นี่ ข้ามาเพื่อทำการรักษา ในเมื่อคุณหนูหลี่ก็เป็นผู้ป่วย ก็ไม่มีการแบ่งแยกว่าควรหรือไม่ควร เจ้าก็จะเหลือเลือนตามพ่อข้าด้วยหรือ ข้าก็แค่แกล้งป่วย แต่ที่เจ้าควรไปรักษาคือประชาชนที่ติดโรคระบาดในเมืองต่างหาก ข้าจะพาเจ้าออกไปเอง ให้หลีกเลี่ยงเสียก่อน จากนั้นค่อยแก้ไขข้อห้ามของกฎหมาย ในอำเภอเหลียวเสิง คิดวางแผนอะไรอยู่ ลูกสาวของเขาก็ดูแปลกๆ อีกด้านหนึ่ง เขายังคุกเข่าอยู่เหรอ ใช่ขอรับ เขาบอกว่าเขาจะไม่ลุกขึ้นจนกว่าคุณจะเปลี่ยนใจ งั้นก็ให้เขาคุกเข่าต่อไป คอยดูเขาไว้ดีๆ ท่านพ่อข้าไปแล้วเหรอ เห็นไหมว่าเขาไปทางไหน ใช่ หวังว่าครั้งนี้คุณชายน้อยจะไม่สร้างเรื่องเดือดร้อนอะไรอีก คุณชายน้อยกำลังทำอะไร ปีนกำแพง บ้านพักของหัวหน้า คุณผู้หญิง ผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบนี้จะดีเหรอ ต้องมีท่าทางของผู้หญิง ผู้หญิงต้องก้าวเท้าเดินสั้นลงอีกสักหน่อย เฮ้เฮ้ นั่นเป็นสาวใช้ของคุณหนูเจียว เจ้ามองแบบนี้ช่างไร้มารยาท ออกไป ขอรับ ออกไปทางนี้ คุณหนูหลี่วางแผนได้รอบคอบ ฮ่า อะ ช่างบังเอิญจริงๆ เจ้ากำลังจะไปไหน ทำตัวธรรมชาติเข้าไว้ ข้าจะไปเยี่ยมผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เพื่อให้ความช่วยเหลือหากจำเป็น แล้วเจ้าล่ะ ข้าสามารถไปด้วยได้ไหม ข้าจะรับเจ้าไว้เอง โดดลงมาเถอะ ข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้น แต่ตอนนี้ข้าไม่สามารถปีนข้ามไปได้จริงๆ องค์ชายท่านนี้ปฏิบัติกับข้าเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงแล้วล่ะสิ เราไม่สามารถติดต่อกับเจียวป๋อเจิ้นได้หลังจากที่เขาเข้าไปในเมือง พวกเราควรเข้าไปในเมืองก่อน แล้วค่อยไปเขตผิงหนานทีหลัง หวังว่าในอำเภอเหลียงเซิงจะไม่มีความคิดโง่ๆเหมือนที่ข้าคิด